คำเตือน ในวิดีโอนี้ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง อาจจะมีคำหยาบคาย
และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
โปรดใช้จักรยานเฮ้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดในการเล่น การกระทำที่ไม่สบายใจพวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกการเล่นผิดพลาด เราจะอัปเดตแก้ไขให้ที่ description ใต้คอมเมนต์นะครับ
สวัสดีครับพบกับ GameCard BoyBand นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว deck ฮีโร่อีกแล้วนะครับนี่เลยฉันจะปกป้องเองนะครับรอยยิ้มของทุกคนด้วยจิตวิญญาณแห่งความเที่ยงธรรมสุดร้อนแรงนะลูมิไนท์นี่เลยฮีโร่เวอร์ deck ของรุ่นพี่ที่คอสโมนั่นแหละบัดดี้นะครับเป็นใบนี้นะนี่มนุษย์กาแล็กซี่คอสโมแมนนะยอดมนุษย์กาแล็กซี่นะครับผมเป็น monster size 3นะพลังโจมตี 10,000 แล้วก็จะมี2 cri defense 8,000 นะ call cost จ่าย 3 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหรือ transform จะนำการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้นะเป็น item นะ ถ้า transform ก็เหมือนกับการ ride หรืออะไรพวกนั้นที่เคยบอกไปนะ transform แล้วก็ต่อ soul ของการ์ดนี้ 1 ใบนะ การ์ดนี้จะได้ defense บวก 1,000 แล้วก็ได้รับ critical บวก 1 ด้วย มี 3 ใบก็บวก3 cri กับพลังป้องกัน 3,000 เลยนะ แล้วเมื่อจะจบ turn ของเราการ์ดนี้นำการ์ดนี้กลับขึ้นมือนะ มี double attack แล้วก็ transform จ่าย2 gauge ถ้า call จ่าย3ถ้า transform จ่าย2นะ มี soul guard ด้วยใส่ไป4ใบเลย ถ้าเป็นในการ์ตูนก็เวลาที่จะเอาขึ้นมือนะ เราสามารถกด soul guard นะมันมี skill soul guard ใช่ไหม soul guard ก็เป็นการยังไงดี จะเรียกว่าเป็นการกัน monster ออกจากสนามทุกรูปแบบนะ ไม่ว่าจะขึ้นมือลง drop หรือถูกทำลาย ก็สามารถใช้ skill soul guard เพื่อให้มันยังคงอยู่ในสนามได้อย่างที่บอกว่านำการ์ดนี้ขึ้นมือเป็น skill ของตัวเองนะ แต่เราก็สามารถใช้ skill soul guard นำการ์ดใน soul ลง drop เพื่อให้การ์ดนี้ยังคงอยู่บนสนามได้ soul ก็จะหายแต่การ์ดนี้ก็จะอยู่ ก็ไม่ต้องขึ้นมือนะ แล้วใบต่อไปนะครับผม นี่ยอดมนุษย์กาแล็กซี่คอสโมไนท์นะโคตรเท่เลยไซส์3พลังโจมตี 12,000 cri แล้วก็พลังป้องกัน 7,000 call cost จ่าย2 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหรือ transform นำการ์ดบนสุด3ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้นะคล้ายๆคอสโมแมนเลยยอดมนุษย์กาแล็กซี่ที่เรา transform อยู่จะไม่สามารถถูก rest จากด้วยความสามารถการ์ดแข่ง แล้วก็ได้รับ penetrate แจก penetrate ด้วยนะ เมื่อจบ turn นำการ์ดใบนี้ที่อยู่บนสนามกลับขึ้นมือ double attack แล้วก็ soul guard แล้วก็ transform จ่าย3 gauge ใบนี้เอามายืนก็ได้นะ เป็นตัวยืนก็ได้เก่งเหมือนกันแจก penetrate ให้กับ transform ด้วยแจกให้คอสโมแมนได้อีก แล้วตัวนี้ตีได้3รอบค่อนข้างจะเก่งนะจ่าย2 gauge ในการลงสนามค่อนข้างเยอะนะ แต่ transform จ่าย3 gauge เป็นตัวยืนข้างที่ดีนะใบต่อไปนะครับ นี่เลยคอสโมฟอลคอนหมายเลข3พลังโจมตี 6,000 2 cri พลังป้องกัน 1,000ไซส์2นะ เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้โจมตีหรือสามารถนำการ์ดใบนี้ลงช่อง drop นะ หากลงทำการ transform ยอดมนุษย์กาแล็กซี่1ใบจากบนมือได้จ่ายค่า cost transform นะและมี skill move ใน monster size 2เอาง่ายๆคือการนี้ตีเสร็จแล้วก็สามารถนำการ์ดใบนี้ลง drop แล้วก็ counter call บนมือเขาไม่ใช่ counter call ดิเขาเรียกว่า counter transform เอา transform แบบ transform เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่นะสมมุติเรา transform อยู่เราก็สามารถ transform ทับไปได้เลยนะแบบเอาคอสโมแมนตีไปแล้ว แล้วพอตีนี่เสร็จปุ๊บ transform เอาคอสโมแมนลงมาทับต่อจ่ายค่า transform ก็คือ transform มี cost ของมันคือจ่าย2 gauge ก็จ่าย2 gauge ลงมาก็ตีได้อีกเพิ่ม wave นะค่อนข้างดีนะใบนี้ใส่ไป3ใบซะใบต่อไปนะ Heavy Spider พลังโจมตี 7,001 cri และพลังป้องกัน 3,000 call cost นะจ่าย1 gauge นำการ์ดใบบนสุด1ใบเข้าสู่การนี้นะ ถ้าเรา transform อยู่ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster คู่แข่งที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้นะด้วยความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วย และเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีและทำลายคู่แข่งได้ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะ ตี monster แล้วก็ยกเลิก text มันนะ ยกเลิกเทคก็คือความสามารถพวกนี้จะไปหมดเลยนะ ถ้าตัวที่ต่อสู้กับใบนี้ ความสามารถสีแดงก็ด้วยนะ พวก move soul guard อะไรพวกเนี้ยก็ไม่สามารถใช้งานมันได้ก็ค่อนข้างจะดีนะใบนี้ไปต่อไปนะ Cosmo Falcon หมายเลข1 <laughs> มีครบทุกหมายเลขแล้วมั้งเนี่ย skill call cost นะจ่ายหนึ่ง gauge นะการ์ดบริสุทธิ์หนึ่งใบเข้าสู่กานีนะหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ทุกใบบนสนามไม่สามารถถูก rest จากความสามารถการคู่แข่งได้แล้วคีย์บวกหนึ่งด้วยแล้วก็ penetrate ใบนี้ก็ยืนข้ามเหมือนกันแจกหนึ่งคีย์กับ penetrate นะง่ายๆเลย แต่เป็น monster size 2เราก็ต้องเลือกดีๆว่าจะลงตัวอะไรนะไซส์2เต็มไปหมดใบไหนขึ้นก็เล่นใบนั้นนะฮะแล้วก็ใบต่อไปนะครับนี่ Cosmo Falcon หมายเลข2คันนี้ก็ดีนะเหมาะกับการฟาร์มครับ มีพลังโจมตี 3,000 1 cri และพลังป้องกัน 3,000 นะเป็นลูกจรวด แล้วก็มี skill act นะ เราสามารถทิ้งหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่1ใบจากบนมือของเราหากทิ้ง และดูการ์ด5ใบ แล้วก็นำหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่มากสุด1ใบ และยอดมนุษย์กาแล็กซี่มากสุด1ใบ จากที่ดูนั้นขึ้นมือนะ แล้วก็นำการ์ดที่เหลือไปวางเรียงไว้ใต้กองด้วยโหค่อนข้างจะดีเลยนะ หยิบได้แต่ก็ต้องดูชื่อเลยนะว่ามันติดชื่อหรือเปล่าแบบอันนี้หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่หยิบใบนี้ไปแล้วก็จะไม่สามารถหยิบใบนี้ได้นะที่เป็นหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่เหมือนกัน แล้วก็ต้องไปหยิบพวกนี้นะนี่เห็นไหมเนี่ย ยอดมนุษย์กาแล็กซี่2ใบนะเราสามารถเลือกหยิบ ได้ตามใจชอบนะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าติดชื่อหรือเปล่า ดูคุณลักษณะดีๆนะ ใบต่อไปนะครับ นี่การ์ดฟาร์มครับ การ์ดใบนี้ถึงมันจะเขียนว่า1ครั้งต่อ1 turn ใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่มีชื่อ skill เราสามารถลงใบใหม่มาใช้ได้อีกนะค่อนข้างจะดีนะ เพราะใบนี้มันไม่มีชื่อ skill แต่ติด1ครั้งต่อ1 turn ก็คือใบที่ลงมาใช้ได้1ครั้ง แต่ถ้าลงมาอีกใบหนึ่งไอ้ใบใหม่จะใช้ได้อีกหนึ่งใบต่อไปนะฮะ นี่ใบนี้ไฮโดมาริเนอร์ปาวานนะมีพลังโจมตี6,000 1 cri และพลังกัน6,000ใช้1นะเมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะการ์ดบริสุทธิ์1ใบเข้าช่อง gauge และ heal 1จากนั้นมี transform อยู่เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่นะได้จั่ว1ก็อย่างที่บอกนะเริ่ม turn มาแล้วก็ต้อง transform เป็น Cosmo Man ก่อนเลยนะถึงจะคุ้มนะมันจะไม่ได้ชาร์จ heal จั่วเลยนะได้การฟาร์มอันนี้จะใช้ติดชื่อ ทุกอย่างติดชื่อหมดนะสำหรับ monster ก็มีประมาณนี้นะครับผมต่อไปจะไปดูการเวทมนต์กันนะครับใบนี้ป๊าบป๊าป๊าป๊า Cosmo Barrier นะสามารถใช้ได้เรา transform อยู่เท่านั้นเป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่แล้วนะแค่ cost จ่าย1 gauge จ่ายน้อยมากเคาน์เตอร์จนจบ turn นี้ความเสียหายที่เราได้รับลดลงเหลือ1นะลดเหลือ1เลยนะไม่ใช่ลดลง1หน่วยนะ จะลิงก์มา 5-6 คริก็ลดเหลือ1นะใส่ไป4ใบโคตรดี แต่การที่บอกว่าไม่สามารถลดลงได้เหมือนแบบ Blast Mode อะไรเงี้ยความเสียหายของการนี้ไม่สามารถลดลงได้ก็โดนเต็มๆนะ4ใบต่อไปใบนี้นี่คือกุญแจแห่งความเที่ยงธรรมโอ้โหเท่ ความสามารถใช้ความสามารถนี้ได้หากมีหน่วยอะไรนะหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่อยู่บนสนามยกกัน1ใบนะนอกจากนี้ถ้าเรา transform เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่อยู่ได้จั่วอีก1ใบนะใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะการ์ดใบนี้คงค่อนข้างจะดีนะจั่วหนึ่งถ้าเรา transform เป็น Cosmo Man ก็ได้จั่วอีกหนึ่งแล้วก็ใบต่อไปเลยใบนี้ Cosmo Flasher นำการ์ดหนึ่งใบเข้าช่อง gauge และนำยอดมนุษย์กาแล็กซี่ Cosmo Man มากสุด1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือและสับกองง่ายๆก็คือชาร์จหนึ่ง gauge และหา Cosmo Man นะ ใส่ไป3ใบเลยเดโก Cosmo Man ไม่ขึ้นเพราะมันจำเป็นต่อ deck นี้มากเป็น key หลักของ deck เลยก็ว่าได้นะครับผมจากวันนี้นะต่อไปก็เป็นการ์ดเวทมนต์นะเซตนี่เลยนี่ครับการ์ดเวทมนต์เซตนะ ก็คือการนี้จะคงอยู่ในสนาม แล้วก็หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ทุกใบบนสนามของเรา power บวก 2,000 defense บวก 2,000 ยอดมนุษย์กาแล็กซี่ทุกใบไม่ถูกทำลายและไม่ถูกความสามารถยกเลิกจากความสามารถของแข่งด้วย ใส่ไป4ใบเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าจะเซตใบนี้ได้แค่1ใบนะ คือเราสามารถเซตใบนี้กี่ใบก็ได้ แล้วมันจะบวก power ใบละ 2,000 ให้นะ ถ้าเราเซต4ใบก็คูณ4ไปเท่านั้นแหละ แล้วก็ ใบนี้จะลดก็ได้นะ จะใส่สัก3ใบหรือ2ใบก็ได้ เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนนะ แต่พี่ใส่4เพราะว่าบางที Cosmoman อะไรเงี้ยมันก็เน้นเกมยื้อเนาะใบนี้ต่อไปเลยนะ นี่เลย Hyper Energy รูป Cosmoman โคตรเท่ใส่ไป2ใบนะครับเป็นมนนะนำการ์ด4ใบบนสุดเข้าช่อง gauge ง่ายๆเลยนะครับ Hyper Energy ใช้ทีละครั้งนะการต่อไปนี่เลยเปล่าประโยชน์ปรับประโยชน์มูนาบูดานะ ใช้งานได้เมื่อเราถูกโจมตีอยู่นะเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและนอกจากนี้จ่าย1 gauge ได้หากจ่ายได้รับเลือด3หน่วยนะได้โคตรเยอะเลยนะโคตรคุ้มใส่ไป3ใบโลดการช่วยฟาร์มหน่อยนี่เลยเป็นหน้าของ Cosmoman นะสามารถใช้งานการนี้ได้หากเราสนใจ item อยู่ cast จ่ายเลือด1หน่วยดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดของเราแนะนำการ์ดจากที่ดูนั้นขึ้นมือนะ ที่เหลือวางไว้ช่อง gauge Hero Time ยังไงล่ะใช้ได้ทีละครั้งนะใบต่อไป ใบนี้หรือเมื่อคู่จะเป็นเพียงฝันนะ ร่ายการนี้ได้เมื่อคู่ต่อสู้ร่ายการเวทมนต์จ่าย2 gauge ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่ายนะหรือเมื่อคู่เป็นเพียงแค่ฝัน2ใบพอใบต่อไปนะครับนี่ Time Sale นะครับผมได้เวลาลดราคาแล้วใส่ไป2ใบพอความสามารถก็คือหากเรามีเลือด3หน่วยหรือต่ำกว่าร่ายการนี้โดยที่ไม่จ่าย cast cost นะ cast cost จ่าย2 gauge 2เลือดนะจั่วการ์ด2ใบเท่านั้นแหละใช้ได้ทีละครั้งนะครับผมเวทมนต์ก็มีแค่นี้นะต่อไปก็เป็นไม้ตายหรือ item นะ deck นี้ไม่มี item นะครับเพราะว่าเป็น transform เนาะก็เหลือแค่ไม้ตายนะครับนี่ใส่ไป3ใบเลย Atium Photon Wave เป็นไม้ตายหนึ่งเดียวที่มีให้ใน deck นะครับผมเราสามารถใช้การ์ดเราสามารถใช้งานการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่านะและ soul ของ Cosmoman ต้องเหลือ1ใบเท่านั้นด้วยที่เรา transform อยู่นะต้องมี1ใบหรือต่ำกว่า cast cost นะจ่าย2 gauge สร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง4หน่วยนะและการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้ พลังชีวิตกลายเป็นศูนย์ในความสามารถนี้ไม่สามารถคืนชีพได้ด้วย4หน่วยห้ามยกเลิกห้ามลดลงนะแล้วก็ไม่สามารถคืนชีพได้ ค่อนข้างจะดีนะแต่ใช้ยากไปนิดนึงเพราะว่า soul Cosmoman ต้องเหลือ1หรือต่ำกว่านะมี3หรือ2อะไรนี้เราก็ใช้ไม่ได้นะต่อไปนะครับเป็น sideboard นะ sideboard ที่แนะนำเลยก็คือใบแรกก็น่าจะเป็น ใบนี้มหาเวทขั้นสูงสุดนะครับรอยเอ็นทีขอบทองนะ วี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 มี cast cost นะครับจ่าย1 gauge counter ที่เขาสามารถ1อย่างจากข้างล่างนี้นะ ขั้นต่อไปแล้วความเสียหายลดลง2หน่วยแล้วก็ถอด soul 1ใบจาก monster บนสนามนะ แล้วก็จนจบ turn คู่แข่งไม่สามารถ call monster มากกว่า3ใบได้ รอยเอ็นทีใส่ไป3ใบใบต่อไปนะครับนี่เลย Shield Break นะเป็นการป้องกันนะ cast cost จ่าย1 gauge ครั้งที่แล้วพี่ลืมพูดนะว่าการนี้มันโดนแก้นะก็คือ cast cost มันไม่ต้องจ่ายแล้วนะก็คือเราไม่ต้องจ่าย cast cost มันแล้วเพราะว่าการนี้มันโดนแก้แล้วแปลว่า cast cost ที่บอกจ่าย1 gauge เราก็ไม่ต้องจ่ายเราก็สามารถใช้งานมันได้เลยนะ skill แรกนะเลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างนี้นำเวทมนต์บนสนามคู่แข่ง2ใบไปวางเรียงมาตั้งกองการนะเตะเวทมนต์เซตนะ แล้วก็ skill ต่อไปนะ counter monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ power -2,000 และ ki -1 นะ เป็นการลบ damage เขาแล้วก็ลบ ki เขานะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะใส่ไป2ใบต่อไปนะครับเป็นการฮีโร่เนาะ นี่ใส่มาให้ซะหน่อย ดิวไลนอสนะครับผมถ้าเรา transform เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่ การ์ดใบนี้ได้บวก2 ki นะจาก1 ki เป็น3 ki มี เป็นไซส์หนึ่งด้วยดีมาก แล้วก็ไม่ถูกทำและการนี้แล้วก็อะไรนะ ไม่ถูกทำลาย rest ด้วยความสามารถการคู่แข่งนะ อ๋อการ์ดใบนี้นะ จะไม่สามารถถูก rest และถูกทำลายได้ด้วยนะจากความสามารถการคู่แข่งแล้วก็เมื่อการใบนี้สร้างความเสียหายคู่แข่งได้ได้จั่วกันหนึ่งใบนะตีหน้าได้จั่วนะ3 คีเปิดเป็นแรงๆ เปิด turn แรกก็ดีนะแต่เปิดด้วย Cosmoman แรงกว่า6คีแล้วก็ใบต่อไปนะครับนี่ศาสตราจารย์แมนโจนะ ลืมไม่ได้เลยนะใบนี้ฮีโร่เวอร์ต้อง กราบไหว้เขานะศาสดาฮีโร่นะเป็นคนที่ทำให้ฮีโร่เวอร์ buff มาขนาดนี้ได้ก็ขอบคุณเขานะวุ้จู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  มี call cost นะจ่ายหนึ่ง gauge นำการ์ดและมี skill act นะ skill act คือ skill กดใช้นั่นแหละถ้าใครอยากรู้ว่า skill act คืออะไรก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะคลิปเป็นของBattle Building นะพี่อธิบายไปเยอะมากและ skill act นะนำการ์ดที่ชื่อไม่ซ้ำกัน4ใบ หรือมากกว่าจากช่อง drop แล้วนำไปวางเรียงไว้ใต้กองการ์ดเพื่อนำการ์ด2ใบเข้าช่อง gauge จากนั้นถ้าเรานำการ์ด8ใบนะไปวางไว้ใต้กองนะหรือมากกว่าได้จั่วกัน1ใบถ้าเรานำการ์ดไปเรียง12ใบหรือมากกว่านะ จะนำการ์ด1ใบขึ้นมือได้เลยอะไรก็ได้นะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะแมนโจมีประโยชน์มากเลยใส่กี่ใบก็ได้4ใบก็ได้ยัดไปเลยเพราะว่ามันถูก limit ใน Legend แต่ไม่ถูก limit ในฮีโร่นะใบต่อไปนะครับนี่เลยเวทมนต์แกมบิดนะ แกมบิดนำการ์ดทุกใบนำการ์ด monster ทุกใบบนสนามขึ้นมือนะ monster ทุกใบนะคือไอ้พวก Cosmoman ที่เป็น transform เราก็ไม่ต้องนะ เป็นแค่ monster เท่านั้นแล้วก็มี skill อีกอย่างหนึ่งที่มันแก้คือมี skill once per turn นะใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn แกมบิดนะ ใส่ไป2ใบเลยเพราะว่าใช้กับแมนโจก็ดีนะหรือจะเอาไปใช้กับไอ้พวกการ์ดฟาร์มก็ได้ไอ้พวกเนี้ย แล้วก็นี่ พวกนี้มันไม่ติด once per turn นะถ้าเราสามารถยกพวกนี้ขึ้นมือได้เราก็สามารถใช้งานมาได้อีกถ้าเราไม่โดนร้อยทีซะก่อน สับ sideboard ก็มีแค่นี้นะ10ใบ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือ list รวมของ Cosmo Man นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เป็นไงบ้างฮะก็ สำหรับน้องๆที่ request มาก็บอกว่า deck นี้อาจจะขาดเกรดนิดหน่อยนะ แต่คือพี่ก็มีการช่วยมาให้ก็คือ Hyper Energy นะคนที่ขาดจริงๆก็ใส่ Hyper เน้น Hyper Energy สัก3ใบก็ได้ หรือการ์ดอันนี้ก็จั่วก็ดีไม่จ่ายคอร์สนะอันนี้ได้จั่วช่วยเป็นการช่วยฟาร์มที่ดีมากเลยนะการ์ดนี้แล้วก็อันนี้ก็ช่วยเกรดด้วยช่วยหามอนด้วย แล้วก็นะวะ อันเนี้ยนี่ไงฮีโร่ทำยังไงล่ะกับสองใบนี้นะฮีโร่ทำยังไงล่ะกับ Hyper Energy นะจะเป็นการช่วยเพิ่มเกรดของเรามากที่สุดนะ ใบนี้ก็อาจจะช่วยอาจจะ ถ้าลงเยอะๆอาจจะโดนร้อยทีซะหน่อยแต่ตอนพี่เล่นก็เกรดก็พอนะตอนนี้เกรดมันก็ค่อนข้างจะไม่ขาดนะ สำหรับ deck มันก็มีแค่นี้นะพอมันยังไม่เก่งนะตอนนี้พูดง่ายๆเลยว่า Cosmoman ยังไม่เก่งนะอาจจะต้องรอของเสริมอีกหน่อยนะแต่มันก็พอที่จะเล่นได้ที่สู้กับ deck อื่นได้นะไม่ถึงกับมันไม่เก่งแล้วมันกากเล่นไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่นะมันก็ยังเก่งระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเทียบกับ deck ที่มาใหม่ในประมาณแบบในช่วงเดียวกันนะ Cosmoman จะเป็น deck ที่ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่า deck อื่นมันจะเก่งเวอร์กันหน่อยใช่ปะบาง deck นี่แบบแม่งเก่งจังวะอะไรเงี้ย สำหรับคนที่อยากเล่น Cosmoman นะก็เล่นได้นะครับ ก็ต้องรอของนิดหน่อยนะนำการ์ดเก่ามาเสริมหน่อย หรือแบบแต่ง deck ตามใจของเรานะว่ามันการ์ดปีนี้มันถูกใจเว้ยก็มาใส่นะเพราะพี่ก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องฮีโร่เท่าไหร่นะ ก็เพิ่งมาจัด deck ฮีโร่นั่นแหละ แต่ก็จัดสุดความสามารถละ แล้วก็ การ์ดกันก็เก่งนะ การ์ดกันนี้ลดจนเหลือ1เลยนะ คือปกติแบบ การ์ดมันแบบ <laughs> กันที่ยกเลิกการโจมตีแต่นี้แม่งลด damage เหลือ1ทั้ง turn นะ และพลังป้องกันของ Cosmoman ก็เยอะนะ เพราะว่าถ้า soul 3หรือ2นะ มันจะ แต่อย่างมากก็ soul 2นั่นแหละกันมันก็บวกให้ 2,000 นะเป็น 10,000 แล้วก็การ์ด เวทมนต์เซตนะช่วยบวก defense อีก 2,000ใบละ 2,000 เลยนะ การเยอะมากนะ การหมื่นขึ้นนะ อะไรก็ว่าไปนะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ deck Cosmoman ติด Lost ดีไหมมันก็ deck มันยังเอาตัวรอดยากเลย <laughs> ติด Lost อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เอาแมนโจมาช่วยหยิบ Lost เพราะจริงแมนโจหยิบ Lost ได้นะ เพราะมันบอกว่าถ้าเก็บ 12 ใบนี่หยิบอะไรก็ได้นะ เราก็หยิบ Lost ซะเลยสิ แล้วก็ข้อดีของ deck นี้เลยนะ ถึงมันจะมีข้อเสียบ้าง ข้อเสียก็คืออะไรก็คือมันจะลงการ์ดฟาร์มเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่าการ์ดฟาร์มไม่ค่อยตี once per turn เนาะ ถ้าลงการ์ดฟาร์มไปแล้วเราก็ต้องคิดให้ดีนะว่าจะลงตัวช่วยทำเวหรือเปล่านะ อาจจะโดนแบบ รอยทีตัดไปกำลังการฟาร์มอยู่ ใช้ฮิวจั่วเลยโดนทีลงไม่ได้ละ ลง monster ตีไม่ได้ละแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าการ์ดใบนี้ มันช่วย counter transform เนาะ counter transform ว่ามันนับเป็นการเป็น item นะ ไม่ใช่การลงมอนแล้วก็สามารถ transform ได้นะอะไร ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็น deck ที่ไม่ค่อยกลัวรอยทีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นผลนะ เห็นผลแค่ตอนที่ ทำให้มันฟาร์มยากขึ้นเท่านั้นแหละ แต่โดยรวมมันฟาร์มด้วยการ์ดเวทก็โอเคนะ เพราะว่าการ์ดเวทเปิด3จั่ว2อะไรเงี้ย ค้นหาครบแค่ครบมาขึ้นมือได้ก็โอเคแล้ว เล่นง่ายแล้ว แต่ปิด turn แรกไม่ได้นะ first turn kill ไม่ได้เพราะว่า ulti มันบังคับนะ บังคับใช้เมื่อ soul เป็น1หรือต่ำกว่านะ ก็ค่อนข้างจะเสียดายตรงนี้นะ ไม่มีอะไรนะ deck นี้ตอนนี้ก็จัดค่อนข้างสมดุลนะ เล่นได้โอเค แต่เล่นสนุกมากบอกเลยสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ แค่รู้ว่าลาเร็วกว่ามาพระทำไมหรือพลาเบโก ulti กองไหนวะ